รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน รู้อ่ะ
รู้อะ อะไรอ่ะ
รับน้องไงรับน้อง
อะไร
รับน้อง
รับน้องแล้ว
เร็วเร็วรุ่นพี่รุ่นพี่
อ่าผลไม้หน่อย ถามที่อะไร
อะไรอ่ะ
ลองกอง
โอ้
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยเหรอทำไมวันนี้บรรยากาศมันคึกคัก
มันต้องมารับน้อง เพราะเรามีน้องใหม่มาวันนี้หนึ่งคนเดี๋ยวเราเชิญรุ่นพี่ๆมาดีกว่าเราจะได้มาร่วมกันรับน้องนะเออเอาพี่พาน้องมาเลยสิบสองราศีครับ
ได้
น้องๆทุกคน
จะบอกวันนี้เนี่ยที่เรามาตีรับน้องเพราะว่ามีน้องใหม่ที่ไม่เคยมารายการเราเลย
เฮ้ยเป็นใครยกมือขึ้น
ใครที่ไม่เคยมาใครที่ไม่เคยมารายการเรา
เป็กกี้
เป็กกี้
ต้อนรับ
น้องรับน้อง
ใครตีกลองได้เป็นใครครับ
เก่งกระเด้ง มาเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไปกระเด้งกระเด้งกระเด้งเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป
โอ้โห
อะไรนะไก่ย่างไปไก่ย่าง
เพลงเมื่อกี้ก็ได้ดูท่าเต้นโอเค
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา เอ้าเก่งกระเด้งอ่ะอยากอยากดู
เป๊กมา
เป๊กไปเป๊กไปสู้เขา
เก่งกระเด้งขอแรงๆอ่ะ
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ลิงพี่ลิงให้เป๊กอยู่ตรงกลางเลยเหรอ
อยู่กลางเลย
สงสารแกนกับวาวาเนาะแล้วคนก็ไม่ดูน้องแล้วทีเนี้ย
วัดกันที่เสียงกรี๊ดนะครับครับผมเสียงกรี๊ดนะครับเริ่มนะครับเก่งกระเด้ง สีฟ้าเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไปเก่งกระเด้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 งสีฟ้าเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่ง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยสองคนเอาแค่นี้ลูก
ที่เราให้เต้นเมื่อสักครู่เนี่ยเราคัดดาวคณะ
พี่พี่ผัดไทยเป็นดาว
ยายลอยจะเป็นดาวคณะมาหลายปีแล้วลูก
มาดู
ผู้ชาย
เดือนคณะ
ถอยถอยดูเดือน
ใครจะได้เป็นเดือนขึ้นอยู่ที่เอว
กล้วยกล้วยกล้วยเอ้ากล้วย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 ต้ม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 มะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยต้มต้มต้ม
เอ๊ะนี่มีเรื่องจูออนด้วยเหรอครับผม
พอดีอ่ะหนูอ่ะมีปัญหาทางด้านสายตามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะเวลาดูอะไรไกลๆมองไม่เห็นสายตาสั้น
เอ่อทำอะไรก็ให้ผัวเดินได้บ้างเถอะ
เนี่ยทุกวันนี้ผัวไปตลาดอะหาอะไรคุมหัวแล้วเนี่ย
รับน้องสนุกสนาน
ถือว่าผ่านถือว่าผ่านไปเข้ากิจกรรมของเราดีกว่าครับผมสองราศีเข้าที่ครับ มาเปิดศึกกันดีกว่านะครับเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้เริ่มต้นใหม่ชีวิตรุ่งเรือง
หมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะหมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะ
น้องวาวาตอบว่าราศี มังกร
ดีเชียแม่
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าว่าเพิ่งทราบว่าพี่แมนน่ะแบบเพิ่งย้ายบ้านใหม่ แล้วก็แบบบ้านสวยมาก แล้วก็มีน้องด้วยกำลังจะแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ครอบครัวกำลังสมบูรณ์ perfect บ้านใหม่ทุกอย่าง
พี่แมนก็เป็นอย่างนั้น
แม่ ผมกำลังฟังแล้วผมชอบเสียงผู้หญิงแบบนี้มาก ฟังแล้วมันทำให้ชีวิต
เสียงเสียงมันแน่นอกไม่ชอบหรือไง เขาดูอยู่นะเขาดูอยู่นะ
เป็นเมียเหรอ
ไม่ใช่ผมเขาสั่งผมให้ประคุมพี่เลยไม่ได้เลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่แมนค่ะราศีมังกร
แล้วพี่มิกตอบว่าราศี ราศีมิถุน
พี่เป๊กกี้ทำไมถึงเป็นเป๊กกี้
เพราะดูจากทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่เพิ่งมารายการ สิบสอง ราศีเป็นครั้งแรก
ค่ะ
และดูจากพฤติกรรมที่เขาออกไปเต้นวิธีที่เขาทำงานเราจะสามารถเห็นเขาได้เพราะผมเป็นพิธีกรผมไปเจอเขาบ่อยตามงานอีเวนต์ทุกครั้งที่ไปเนี่ยนะเขาจะเป็นคนที่สามารถชนะใจเจ้าภาพงานได้ดีมากและเขาก็จะพูดเสมอว่าต้องจ้างเขามาอีก และที่สำคัญคือภรรยากำลังจะมีธุรกิจใหม่ครับผม
คือ
ภรรยาก็มีถุน ก็เลยพยายามเชียร์ให้ภรรยาสำเร็จจะได้ไม่เหนื่อย
พี่เบนจะทำอะไร
เขาจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กอะไรอย่างนี้แหละ
ดูดีดูดี
ครับผม
มา
แล้วพี่ลองตอบว่าราศี
กันครับอาจารย์นิด
พี่มิก เพราะอะไรคะ
เขาชีวิตใหม่นี่เขาน่ารักมากเขามีความสุขเราตามไอจีเขานี่โอ้โหลูก
ชีวิตใหม่
ครอบครัวเขานะเออ
เต้าครอบครัวและอีกคนหนึ่งสุดท้องนี่จะโผล่หน้ามาแล้ว
คลอดประมาณวันที่เท่าไหร่ครับมิก
หลังวันที่ยี่สิบตุลาครับ
ยี่สิบตุลา
นี่
ก็ใกล้ๆนี้
ก็เนี้ยจะอีกอีกประมาณสักสิบกว่าวันนี้คลอดแล้ว
ใกล้ๆนี้แล้วล่ะ ใช่
อ่า
พี่มิกนะ
ครับ
โอเคมาถึงคุณเชียร์
แจ็คตอบว่าราศี ฮะ
พฤษภตัวเอง
ตัวเองเลย
เพราะอะไรครับ
คือเราเนี่ยไม่เคยมีความโชคดีไม่เคยมีแบบอะไรที่แบบชีวิตดีเลยอ่ะ
เอาแล้วที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ดีอีกเหรอ
ดีมากแล้วนะ
นี่ได้โตมามีบุญขนาด
เออ
ใช
นี้
่
คือยังไม่ดีตรงที่ว่ายังทำให้คนทุกคนเนี่ย
มาไกลแล้วนะ โอ้ยโอ้ย
รักเรามากไม่ได้คนด่าผมเยอะมากเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า
อืม สาวเข้ามา
เฮ้ยทำไมวะเราอยู่วงการมาแล้ว
เอามาแล้วดราม่ามาแล้ว
ร้องไห้ด้วย
คนไม่เข้าใจเราว่าเราทำงานทุกวันนี้เลี้ยงพ่อกับแม่เรา
แต่แจ็คล่าสุดแต่แจ็คโทรมาว่าไง
คือพ่อผมก็โทรมาถามว่าเป็นไงลูกลงเขามาเหนื่อยไหมผมเพิ่งไปถ้ำนาคามา
เออ
ผมบอก เหนื่อยครับพ่อ ผมไปหาเงินมาเลี้ยงพ่อกับแม่ครับ
เออเออเออ
เออ
พอก่อนจะวางพ่อบอกว่า โอนเงินให้พ่อสามพันได้ไหม
ค่าอะไร
แมนยูแพ้เมื่อวานนี้
เล่นไม่คมอ่ะเล่นไม่คม
ลุงลงดีกว่า รายได้เนี่ยทุกวันนี้เป็นยังไง
เอาแล้ว
แม่ลุงลงก่อนเสียชีวิตเนี่ยเดือนละสามหมื่นสามหมื่นทุกเดือนแล้วแล้วคนแก่
เออ
ได้เดือนละสามหมื่นนะคิดดูอะแล้วเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนอะ
เพลงมา
ตอนนั้นน่ะ พอแกตายปั๊บเราก็ไปดูที่แกเก็บอะ ซ่อนไว้ใต้เตียงอะ เหลืออยู่พันสอง
ไปไหนหมดอ่ะ
แม่ไปเที่ยวบาร์โฮสแม่ไปเที่ยวบาร์โฮส
อย่าคิดว่าตัวเองรักพ่อรักแม่คนเดียวแม่พี่เป็นยังไง
เดี๋ยว แม่เป็นไง
ผมก็พยายามหาหาเงินนะพี่
ได้อยู่
แล้วเป็นไง
มุกที่พี่ส่งมาถึงผมจะไม่คุ้นเคย ผมก็พยายามเล่น
สู้อ่ะเล่นสู้อ่ะได้หรือไม่ได้ก็เล่นไปก่อน
เพื่อเพื่อที่จะให้ได้เสียงหัวเราะมาสักนิดนึงเพื่อปลอบประโลมจิตใจ
นะ
รีสอร์ทที่สวนผึ้งใกล้จะเจ๊งหรือยังวะเพื่อน ฮะ
ผมพูดตรงนี้เลยนะ
เออ
โอ้ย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 
เต็มครับ
เฮ้ย
ลูกค้า
คนไปอยู่เต็มเลย
ส้วมเต็ม มา
มาที่พี่ผัดไทยค่ะ และพี่ผัดไทยตอบว่าราศี
นี่ไง
น้องว่าว่า
วาวาเห็นเห็นชีวิตเขามาตลอดเลย
ครับ
ไม่รู้เดี๋ยวพอจะดีจะดีเขาก็มีเรื่องพอจะดีจะดีเขาก็มีปัญหาด้วยตัวเองหรือด้วยเหตุการณ์อะไรของเขาก็ไม่รู้แต่ตอนนี้วันนี้ที่เจอเนี่ยเหมือนวาวาเขามีรังสีฮอกวงออกมาแล้ว
ฮอก
ฮอกวงเขาแบบ
มีรัศมี
แล้วรู้สึกว่าเหมือนกับคราวเคราะห์คราวทุกข์เขามันกำลังจะผ่านไปอะวาวาจำไว้นะถ้าเกิดมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วเงินดีๆวาวาให้พี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกนะ
เออจะดีมาก
จะดีมาก
เอออ่าวาวา
แล้วพี่ตุ้ยตอบว่าราศี
ตามตามจากอาทิตย์
มังกรพี่แมน
เพราะว่า เพื่อนมีลูกเริ่มเริ่มต้นวางรากฐานดีๆให้ลูกสาวตัวเองอ่าแล้วชีวิตใหม่ก็จะเริ่มเกิดขึ้นแล้วก็จะเฮงๆรวยๆอ่ามีสิ่งดีๆ
ก็คืออวยพร
อวยพร
ใช่
ขอบคุณครับตุ้ย
มาที่พี่จิ้งหรีดขาวค่ะตอบว่าราศี
มังกรพี่แมน
เพราะว่าการมีลูกเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนสร้างครอบครัวแบบว่าใหม่เลย ตอนแต่งงานก็คือแบบว่าเหมือนก้าวแรก มีลูกคือก้าวที่สองอันนี้บอกเลยว่าน่าจะรุ่งเรือง
น่าจะรุ่งเรือง
เพราะลูกเนี่ยให้คุณเขาบอกให้ฟังแล้วลูกเขาให้คุณมากๆเลยใช่ไหมพี่แมน
ใช่ใช่ครับ
นะพี่ว่า
มาดูซิพี่แมนจะตอบใครนะครับ
เพราะว่ามีหลายคนตอบพี่แมนค่ะและพี่แมนตอบว่าราศี
กรกฎวาว
วาวา
ครับ
อันแน่เออตอบกันไปตอบกันมา
สั้นๆเลยนะครับ
ค่ะ
ผมชอบน้องเขา
เฮ้ย
เป็นว่าเขามองเป๊กแหละใช่ไหมคะเป๊กก็ชอบผู้ชายมีเขานิดๆนะคะ
เอามาละ มึงตั้งรุ่นลุง
กับลุงไหม
อย่าอย่าอย่า
อะไร
อ้าวอ้าว
กับลุงไหม กับลุงไหม
เริ่มต้นใหม่ชีวิตรุ่งเรืองเป็นความหวังของชาวราศี